สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับ part นี้นะครับ เราจะมาสอนการใช้งาน mcMyAdmin เบื้องต้นนะครับ หรือเบื้องลึกเลยก็ได้นะครับ ก็จะสอนตั้งแต่ เช่าเจ้าไหนดีเจ้าไหนโอเคบ้างอะไรนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเปิดอย่างแรกนะครับ ก็ เปิด อะไรสักอย่างหนึ่งครับ จะ Firefox Google Chrome Internet Explorer Netscape Safari บาบาบานะครับ ผมจะใช้นี่ครับ ก็อย่างแรกนะครับ ก็เข้าไปที่ Google ครับ จะหาอะไรต้อง Google ก่อนเลยนะครับ ก็ search เลยครับ อันนี้ครับ เจ้านี้ผมว่าก็มันก็โอเคนะครับ ราคาถูกก็ ถูกแล้ว worth it เวลา worth it เยอะๆ มันก็ไม่ lag เท่าไหร่นะครับ ก็ colominecraft นะครับ เจ้านี้ก็โอเคนะสำหรับใครที่แบบ ไม่ถนัดอะกับคอนโซลแบบ advance นะครับ แบบยากๆนะครับ บางคนก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ อันนี้จะง่ายที่สุด ง่ายมากครับ ก็จะมี server ทดสอบด้วยนะครับ ก็เข้าไปกันได้นะ server ทดสอบ มาต่อกันเลย ก็อย่างแรกคือ รายละเอียดครับ นี่นะครับ ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หน้าหลัก Colo Minecraft นะครับ คุณสามารถเป็นเจ้าของ server Minecraft ที่มีความเร็วแรงและราคาประหยัด ราคาเริ่มต้นเพียง 490 บาทต่อเดือน คุณสามารถลงปลั๊กอินต่างๆ เอง เพิ่มจำนวนคนเล่นได้มากถึง 150 คนต่อ server แรม 4 กิก เมื่อคุณเช่าโคโลกับเราแล้ว เราจะติดตั้ง server ไอ้พวกนี้ครับ ไม่ต้องอ่านอะไรมาก เขาแค่เริ่ม <laughs> อะไรบ้างเนี่ย อธิบาย ก็ขั้นตอนก็สั่งซื้อชำระเงินเปิดอ่านเมล แล้วก็ตั้งค่า server นะครับ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ โอเคครับ ก็คือ ของ Bukkit นะครับ มันผิดลิขสิทธิ์อะไรไม่รู้กัน ช่างมันเถอะครับ บางคนจะโหลดไออะไรนะ ตัว server จาก bukkit.org ไม่ได้นะครับ ก็หาไปหาตามโหลดมานะครับ หรือ ไปหาตามโหลด หาโหลดอะ ที่เขามีโหลด MediaFire อะไรเงี้ย ไปหานะครับ ก็ตอนนี้เขาก็ ปิดไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังเข้าได้อยู่นะครับ โหลด plugin ได้นะครับ แต่ตัว server อาจจะมีปัญหาหลาย ๆ อย่างนะครับ อะไรอะ ตอน enable โอเค ก็เลือกอันนี้ก่อนนะครับ เลือกว่าเราเช่าแผ่นไหนครับ มีอยู่ 16 แผ่นหรือเปล่า ไม่ใช่ มี 8 แผ่นเองนะครับ ก็ถ้าเกิดอยากติดต่อสอบถามก็เนี่ยครับ support นะครับ ก็อันนี้ก็ตามเนี้ยนะครับ ก็นี้จะเล่นได้แค่ 8 คน เอ้ยไม่ใช่ ได้แค่8 player นะครับ 8 player นี่หมายถึงไอคนที่จะเข้าไปควบคุมไอ mcmyadmin นะครับ ได้แค่ 8 คน 1 user นะครับ เอ้ยไม่ใช่ 8 user นะครับ โอ้พูดผิดบ่อยแฮะ โอเคครับ ก็มีพวกนี้ครับ ก็ดู player นะครับ ก็จะเปิดเท่าไหร่เท่าไหร่ดูนะครับ ก็จะได้ไม่แหลกกันนะครับ ก็สมมติผมอยากได้อันนี้นะครับ ผมก็สั่งซื้อเดี๋ยวนี้เลยนะครับ ก็ดำเนินการต่อไม่ง่ายครับ เป็นภาษาอะไร โอ้โห MC 123แจ่มอะ <laughs> โคตรแจ่มเลย ต่อไปก็ configurable option นะครับ operating OS นะครับ operating system นะครับ OS นั่นแหละ แนะนำเป็น Linux นะครับ เพราะว่า Windows มันเป็นของเถื่อนนะครับ เพราะว่า no license นะครับ เป็นของเถื่อน เพราะนั้นไม่ควรไปใช้เผื่อวันใดวันหนึ่ง Windows เขาอยากมาตรวจจับลิขสิทธิ์นะครับ เราก็อาจจะโดนไปด้วยนะครับ เพราะนั้นเราใช้ Linux ก็ได้ครับ Linux ก็คือ OS อย่างหนึ่งครับ มันเป็น OS ฟรีนะครับ ก็ถ้าจะอธิบายง่ายๆ Mac อะมาจากไอเนี่ย Linux นะครับ Mac อะมาจาก Linux นะครับ ก็เพิ่มในรถเข็นนะครับ เนี่ยเขาก็จะสรุปการสั่งซื้อนะครับ ราคาเท่านี้เท่านี้นะครับ ก็มีชำระเงินพวกนี้นะครับ จะ PayPal ก็ได้จะ True Money แต่บวก 9% นะครับ โอนผ่านพวกนี้ก็แล้วแต่นะครับ ก็แล้วแต่ใครมีก็ใช้กันนะครับ ตอนนี้ก็ลงทะเบียนกันให้หมดนะครับ ใส่ชื่อจริง นามสกุล อย่าไปใส่อะไรแปลกๆนะครับ แล้วก็สั่งของ กดตรงนี้ด้วย แล้วก็สั่งของแค่นี้ครับ ง่ายๆ ซึ่งผมมีอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นพอสมัครเสร็จ เราจะได้เมลมา เราจะได้เมลมานะครับ เมล สักครู่นะครับ ขอตัดคลิปชั่วครู่นะครับ ก็มาต่อกันนะครับ ก็เมื่อกี้ที่ตัดคลิปไปก็ไปเอามาจากเมลนะครับ พอดีมันมีพวก <laughs> IP พวกนี้ผมจะไม่ให้ดูนะครับ ก็มันก็จะเมลมันก็จะเขียนมาว่าสวัสดีครับคุณ superpaulza Channel นี่ก็จะเป็นชื่อคุณนะครับ ที่เขียนไว้ชื่อจริงอย่างเช่นคุณอะไรสักอย่างหนึ่งครับ คุณตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอะไรเนี่ยครับกรุณาพิมพ์ก่อนอ่านไปเรื่อยๆนะครับบาบาบานะครับ ก็นี่คือ IP ของเซิร์ฟครับ ก็จะเป็นของเจ้านี้จะเป็น 103.13.229 แล้วก็ต่อท้าย 3 ตัวครับ จะเป็น 123567208 อะไรอย่างนี้ครับ บาบาบานะครับ ก็รหัสผ่านสำหรับ FileZilla นะครับ ก็เวลาอันนี้สำหรับอัปโหลด plugin ของตัวเองครับ หรือว่าไปหาโหลดมานะครับ ก็ไปยัง Webmin ก่อนครับ คือไป Webmin เขียน IP เนี่ย แต่ต้องมีเนี่ยต้องก๊อปไปเนี้ยไปทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ใช่เอา IP แล้วไปต่อพอร์ตเอานะ มันจะเข้าไม่ได้นะครับ ผมลองดูละเนี่ยก็ข้ามการเตือน แล้วก็รหัสผู้ใช้ รหัสผ่านก็อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวอย่างไปที่ ก็การต่อไปเราจะมาพูดถึงการ เอานี้ก่อนก็ได้ วิธีเข้า Webmin นะครับ ก็สมมตินะครับ ของผมจะเป็น โอ้เดี๋ยวค่อยมาทีหลังอธิบายพวกนี้ก่อน ก็เขาจะส่งข้อมูลมาหมดเนี่ยครับ ตามเนี้ยครับ เขาเวียนไอ้พวกอันนี้ไม่ต้องไปยุ่งครับ ผู้เชี่ยวชาญด้าน Linux ไม่ต้องไปยุ่งกับมันครับ เนี่ยไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลย เนี่ยไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลย ตรงนี้ครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลย เพราะว่าเดี๋ยวผิดพลาดมาตรงนี้ผมขอไม่เอาไม่บอกนะครับ โอเค เราจะเอาแค่นี้นะครับ อย่างแรกวิธีการเข้า Webmin นะครับ เดี๋ยวสักครู่ตัดคลิปก่อนนะครับ ก็นี่ครับก็ ผมก็อันนี้เรียบร้อยนะครับ ก็วิธีการง่ายๆนะครับ ก็คือ มันจะขึ้นมาอย่างเงี้ยพอเข้าไปที่ IP นะครับ อันนี้คือเซิร์ฟผมนะครับ ก็กด continue to this website not recommend นะครับสำหรับ Internet Explorer นะครับ ก็กดเลยนะครับ อย่างแรกครับ user ของเราก็คือ root นะครับ root ครับ แล้วก็ password ก็เขาจะส่งมาทางเมลนี่ครับ อยู่ตรงนี้นะครับแป๊บนึงครับ นี่ครับ อยู่ตรงนี้ครับ แต่ผมไม่ให้ดูนะครับ ก็กด login ครับ แค่นี้ครับ ง่ายๆนะครับ ตรงนี้ผมจะไม่เซ็นเซอร์นะเพราะสักพักก็จะปิดไปแล้วนะครับ <laughs> เนี่ยก็จะเป็น CentOS Linux 4 เอ้ย 6.4 นะครับ นี่นะครับ ตามนี้เลยนะครับ เนี่ยจะรหัสผ่านจะเอาอะไรไปก็ได้นะครับ เพราะว่าวันนี้ก็ปิดแล้วนะครับ เพราะว่า <laughs> ไม่ได้จ่ายตังค์นะครับ เอามาแค่รีวิวให้ดูนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับรหัสผ่าน FTP ก็อยู่ในนี้ครับ FTP นะครับ FileZilla ครับ ส่วนเราจะมาพูดถึง mcmyadmin นะครับ FileZilla ก็ไปหาคลิปดูเอาเองครับ ก็เข้าไปที่ IP นี้ครับ ของผมก็เป็นไอ้นี่ใช่ไหมครับ Copy มาก่อน โอเคครับ แล้วก็ตามด้วยพอร์ต 8080 นะครับ แล้ว Enter ครับ อุ้ย งานเข้า โอเค เกลียดมากเลย http จุดจุดทับทับ นี่ครับ มันต้องมี http ด้วย โอ้ไม่ไหวเลยนี่ user ที่เขาส่งมาเขาจะส่งมาให้นะครับ ก็เป็น user ของเขาก็จะเป็น admin นะครับ แล้วก็จะปรากฏ password จะปรากฏในเว็บมินนะครับ ก็เขียนไปเลยครับ admin รหัสผ่านก็อันนี้นะครับ copy มาแล้วก็เพจไปเลย เรียบร้อยนะครับ เราก็เข้าไปจัดการได้เรียบร้อยนะครับ เฮ้ยใครเข้ามาเฮ้ยมีคนเข้ามาอีกเหรอเนี่ย โอเค โอเค ครับ ก็อย่างแรกครับ วิธีการเปิดปิดนะครับ ก็ stop server นะครับ นี่พอเข้ามานะครับ สมมุติยังไม่เข้า เข้ามา ตอนแรกจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็กด start server นะ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ เริ่มทำงานนะครับ server เริ่มทำงานแล้ว นี่ครับ เริ่มทำงานเรียบร้อย ก็ sleep stop server คือปิด server นะครับ restart server ก็ reload server นะครับ ก็ถ้าเกิดเซิร์ฟมันขึ้นแดงๆขนาดนี้ก็ restart ครั้งหนึ่งก็ดีนะครับ sleep server ก็คือแบบไม่มีใครเล่นละ วันนี้ตอนคืนละมันคงไม่มีใครเล่นก็กด sleep ไปให้มันพักผ่อน server พักผ่อน นี่ก็ตัวคอนโซลนะครับ ก็เอาไว้ดูนะครับ ทับ wo ทับ pl ทับ reload อะไรอย่างนี้นะครับ ทับ ot อย่างนี้นะครับ ก็ตามเนี้ยครับ อันนี้ก็ เอ้ย ใครอะโอเค อันนี้ก็เป็น user and group นะครับ ก็สำหรับไอ้ group manager นะครับ สามารถให้ยศในนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าอันนี้ไม่สำคัญเท่าไหร่หรอก ถ้าเกิด เพราะว่ามันจะบั๊กเยอะไม่ต้องไปยุ่งกับมันเท่าไหร่ แนะนำให้ไปใช้ใน config นะครับ อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ ต่อไป schedule นะครับ อ่านไม่ค่อย schedule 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 อะไรไม่รู้กัน โอเค time นะครับ ก็ event ก็คือจะให้ server ทำอะไรเมื่อไหร่ครับ จะเป็นระบบ auto shutdown นะครับ แล้วก็ start server ในเวลานี้ นะครับ สามารถประกาศเหมือนตั้งอะไรนะ อันนี้ก็ลด plugin ไม่ได้ไป2 plugin นะครับ plugin auto shutdown ครับ กับ plugin ข้อความอัตโนมัตินะครับ ก็เนี่ยครับ มีเซด้วยนะครับ มี save โลกด้วยนะครับ ไม่ลดได้หลาย plugin เลยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันครับ ก็ server ไม่ lag เท่าไหร่ ต่อไป backup นะครับ ก็ backup world เอ้ย อันนี้ restore อันนี้คือคืนค่านะครับ อันนี้ backup นะครับ ก็ใช้ backup อะไรบ้าง plugin configuration permission หรือว่า Minecraft Server jar นะครับ ตอนนี้คือสำรองข้อมูลครับ อันนี้ก็คือ คล้ายๆ FTP นะครับ ไฟล์นั้นนะครับ FTP FileZilla นะครับ ก็ดาวน์โหลดได้ครับ ดาวน์โหลดเมื่อจะดาวน์โหลดให้ โอ้ย ก็ดาวน์โหลดได้นะครับ จะเอาขึ้นไปข้างบน เอ้ย เอากลับขึ้น server ก็ได้นะครับ ก็ลากเข้าไปปุ๊บ ลากเข้าไปอย่างเงี้ยครับ แค่นั้นเอง ลากไฟล์ครับ สมมุติผมมีไฟล์ไฟล์หนึ่งไฟล์อะไรดี สมมุติเป็น โอ้ย เป็น shortcut ก็ได้ สมมุติเป็น shortcut ก็ move เนี่ยครับ มันจะ not support นะครับ support ก็พวกนี้นะครับ configuration เกือบจบละ เกือบจบละ Game mode เข้าใจเป็นไร Survival Creative Adventure นะครับ Game Difficult นะครับ ก็ Hard Normal Peaceful นะครับ Hardcore ไหม ตายแล้วโดนแบนไปเลยนะครับ ให้ monster เกิดได้ไหม Yes เกิดได้ No เกิดไม่ได้ มันอันนี้สัตว์นะครับ สัตว์ หมูหมากาไก่นะครับ NPC ถ้าเกิดมี Shopkeeper แนะนำให้ No นะครับ เพราะว่ามันจะได้ใบบักนะครับ อันนี้คือเปิด PVP กันไหม Allow PVP Player vs West Keen อะไรทุกอย่าง Player Combat Yes หรือ No นะครับ Yes PVP ได้ เปิด Nether ไหม Yes No โอ้ Yes No ไม่ต้องสอนหรอก Yes ใช่ No ไม่ใช่นะครับ Hello File อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน Command Block เปิด Command Block ไหม เปิด อันนี้ AFK เกิดยืนนิ่ง ๆ ในเซิร์ฟนานกี่นาที ถึงไม่ถูกคลิกนะครับ นี่ก็ใส่ URL นะครับ Resource Pack ไว้ Server Setting อันนี้ใส่ seed ครับ seed อะไรพวกนี้ครับ World Generate Setting ก็เป็นพวกคำสั่งยากๆ มันจะมี colon world อะไรเนี้ยผมก็จำไม่ได้ครับ อันนี้ server mode นะครับ จะเอาอะไรก็ได้ จะเอา mcmyadmin is now open หรือว่า MC อะไรไม่รู้นะครับServer Type นะครับ มี Officer มี Support เยอะมากนะครับ ก็ค้าภารกิจไปเถอะนะครับ ก็อันนี้รีประมาณไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ นี้ Maximum Player นะครับ ผู้เล่นให้เยอะเท่าไหร่ครับ จะ100 ล้านคนก็ได้ครับ แต่แนะนำแค่10คนก็พอละสำหรับโคโลนี้นะ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็แล้วแต่ความแรงโคโลนะครับ General เอ้ย General อ๋อพวก Stronghold พวกอะไรพวกนี้ NPC หมู่บ้าน NPC เปิดไทยก็มีพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองศึกษากันเองนะครับ View Distance ก็ ระยะการมองเห็นนะครับ อันนี้ก็ส่งข้อมูลไปให้โมแจงได้ไหมว่า server ทำงานโอเคไหม Restart เมื่อ server error นะครับ จะให้ restart ไหม plugin error ตัวหนึ่ง restart เลยนะ อันนี้เขาไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ อันนี้คือเกี่ยวกับ backup นะครับ อันนี้คือโลกทั้งหมดในเนี่ยครับ นี่ครับโลกทั้งหมดใน โอเค feature นะครับ server name server name อันนี้จะตั้งก็ได้ไม่ตั้งก็ได้นะครับ Welcome message ก็เวลาคนจอยเข้ามามันก็จะอันนั้นนะครับ Whitelist ไหมใช้ whitelist ไหมเปิด whitelist ไหมมีล็อกดาวน์ด้วยนะครับ Match any group มีด้วยนะครับ ดีมากนะครับ ให้ server เวลาไม่มีคนอยู่นอน เอ้ย ให้ server พักเมื่อไม่มีคนอยู่ไหม no ไปนะครับ ถ้าเกิดมันนอนตลอดก็ไม่มีใครเข้าได้ เนี่ยมันขึ้นเนี่ย server is starting please reconnect นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร banner นะครับ อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้อยากอ๋อ server status นะครับ server status นะครับ มีระบบ server status แต่เขาไม่เปิดให้นะครับ ต่อไป หมดยังเนี่ย อันนี้จะให้ enable ไหม จะให้โชว์ว่า server นี้สามารถเขาเล่นได้ทุกคนหรือเปล่า อะไรประมาณเนี้ย อันนี้ permission ก็ใส่พวกนี้ได้ group manager คือมันจะไปลิงก์กับไอเนี้ยนะครับ ก็แนะนำว่า none ดีกว่านะครับ backup ก็จะให้ backup หรือเปล่า mchat สำหรับไอตัวนี้ครับของ เอ้ย ไม่ใช่สำหรับ plugin mchat นะครับ ถ้าเกิดไม่มีไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับ player notification ก็สมมุติว่า อะไรนะ สมมติเวลาไม่ใช่คนที่อยู่ใน whitelist นะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ อย่างเช่นไอ้เมื่อกี้นะครับ มี stand show standard อันนี้ไม่ต้องยุ่งกับมันนะครับ ก็มันเซตไว้ดีอยู่แล้วนะครับ plugin ก็ install plugin ก็ search หาเลยนะครับอยากได้ admin cmd นะครับ ก็ search เข้าไป นะครับ แล้วก็ install แค่นั้นเอง ง่ายๆ เห็นไหมลง plugin ง่ายมาก ตัวนี้นะครับ ต่อไปก็ปรับแต่งไอตัวนี้ครับ ให้มันสวยงาม วิงแวงแวงวิง วิงเลย นี่ครับ โอ้โห สีก็เปลี่ยนไปนะครับ มี light โอ้โห ดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับ หลังจากมืดมนนะครับ โอ้โห โอ้โห ดูนะครับ โอ้โห สวยงามนะครับ สวยงามขึ้นเยอะ Login User นี่นะครับ ก็ไว้สำหรับเพิ่ม User ได้กี่คนก็ได้ B C B B O S source admin server อะไรเงี้ย ก็ add เข้าไปได้นะครับ นี่ครับ ก็ติ๊ก permission ตรงนี้นะครับ แค่นั้น แค่นั้นนะครับ จบแล้ว ก็ขอบคุณนะครับที่ ฟังผมบ่นมานานนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ติดตามคลิปผมได้ในคลิปหน้านะครับ แล้วก็ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมไลค์ ชอบก็อย่าลืมไลค์ ชอบมากๆก็อย่าลืม Subscribe นะครับ ก็แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย